เลยนะครับ ลูกค้าเลือกของเหมานะครับ จัดไปเนี่ย อันนี้ขอเอาแต่จานอย่างเดียว เดี๋ยวถอดจานให้ลูกค้านะครับ จานหน้าให้ลูกค้าก่อน
อย่างเดียวเลยเหี้ยเครื่อง
มา นี่ลูกค้ามาจากไหนพี่
ใช่ครับ
อุทัยครับนี่มาเลือกของผมนะครับ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดู โหหลายๆอย่างเลยเนี่ย นี่บูทล้อหน้าเวฟ125ดิสด้วยเนี่ยตัวดีโซลูดด้วยเนี่ย ตาดีเนี่ย นี่นะครับได้บูท125งานโคตรดีเลยตัวนี้ทรงสวยเลยเนี่ย เป็น CNC นะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวนะ โอ้โห ซีลวด ฝา ยังไงวะเนี่ย อันนี้คิดไป80 บาท นะเดี๋ยวนะที่เหลือพี่ตีเหมาไปเลย หมดง่ายๆ200แล้วกันจบ280ครับ จบ ไป แค่ง่ายๆนะครับลูกค้าอุทัยนะฮะใครจะมาเลือกทรงคนผมนาได้นะครับจะมากลางวันมากร้อนนะครับมาเย็นๆก็ได้สัก 3-4 โมงร้อนไหมพี่
ร้อน
ร้อนครับ
ใช่เลยครับ
บอก โอเคครับ